ในการเดินทางท่องเที่ยวในเมื่อนี้เราเริ่มจากโรงแรมเฮือรัศดาจังหวัดตรัง เพื่อเดินทางไปยังเกาะหลี่เป๊ะ เกาะหลี่เป๊ะอยู่ที่จังหวัดสตูลท่านผู้ชมและก็เฮาสิลงเฮือหรือว่าท่าเฮืออยู่ที่ท่าเฮือปาบาราซึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนั่นคือจังหวัดสตูลนั่นเอง การเดินทางจากโรงแรมเฮาไปฮอดท่าเฮือใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงปลายๆนะในท่าเฮือดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นท่าเฮือสากลซึ่งสามารถที่จะเดินทางไปประเทศมาเลเซียนำได้อีก และจุดที่เราลงเรือไปฮอดเกาะหลี่เป๊ะเนาะก็สิมีเกาะต่างๆ อันสวยงาม ซึ่งเราจะแวะนั่นก็คือมีเกาะตะลูเต้า เกาะไข่และเกาะหินงาม ภาพบรรยากาศต่างๆ ความสวยงามต่างๆ ทางทะเลจะเป็นแนวใดอย่าลืมติดตามชมเด้อ
อุทยานแห่งชาติเกาะตะลูเต่าเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล ประเภทหมู่เกาะแห่งทำอิฐของประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงทางด้านของประวัติศาสตร์ และความสวยงามของธรรมชาติอยู่ในทะเลอันดามันห่างจากตัวเมืองสตูลประมาณ 40 กิโล และห่างจากฝั่งท่าเรือปาปาระ 22 กิโล มีอาณาเขตทิศเหนือจดอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตา ทิศใต้จดทะเลที่เป็นแนวพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย มีพื้นที่ทั้งเกาะและทะเลรวมกันแล้ว 1,490 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่จำนวน 51 เกาะ มีเกาะขนาดใหญ่ 7 เกาะได้แก่ เกาะตะลูเต๋า เกาะอาดัง เกาะราวี เกาะหลี่เป๊ะ เกาะกลาง เกาะบาดบง และเกาะบิดสี แบ่งออกเป็น 2 หมู่เกาะใหญ่ๆ คือ หมู่เกาะตะลูเต่า และหมู่เกาะอาดังลาวี ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2517 และได้รับการยกย่องจากกลุ่มประเทศอาเซียน เป็นอุทยานแห่งชาติมรดกแห่งเอเชีย เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางมาท่องเที่ยวอยู่ในระหว่างเดือนพฤศจิกหาเดือนพฤษภาของทุกปี
เกาะหินงามนี่เอิ้นว่าเกาะหินงาม หินสีงามเกลี้ยง โดยเกิดจากน้ำเนาะไหลกระทบกัน จากน้ำไหลมาจากทางกับซ้ายกับขวาเฮ็ดให้หินนี่ เกลี้ยงกลมงาม สมกับชื่อว่าเกาะหินงาม
สนับสนุนการเดินทางโดย